สวัสดีเพื่อนๆพี่ๆทุกท่านนะครับผมที่เข้ามานะครับ รับชมพระเครื่องนะครับผมในช่องจ่าโท เฮนรี่พาส่องพระนะครับ วันนี้นะครับผมก็จะมานะครับ แนะนำนะครับผมแล้วก็รีวิวนะครับ พระเตารีดพิมพ์ใหญ่นะครับบล็อกทองคำนะครับเนื้อนวะโลหะหลวงปู่ทวดวัดช้างให้ปีพ.ศ. 2539นะครับรุ่นสร้างโรงพยาบาลโคกโพนะครับ องค์นี้ก็ได้มาใหม่นะครับ พร้อมกล่องเดิมนะครับ สภาพดีนะครับผม นี่นะครับ ที่กล่องนะครับ สมเด็จ หลวงพ่อทวดวัดช้างให้ รุ่นสร้างโรงพยาบาลโคกโพจังหวัดปัตตานี28 ธันวาปี 39นะครับ28 ธันวาปี 39ก็เป็นพระนะครับที่ออกที่วัดช้างให้โดยตรงนะครับ โดยมีท่านอาจารย์นองวัดทรายขาวเป็นเจ้าพิธีในการปลุกเสกนะครับแล้วก็มีเกจิคณาจารย์แดนใต้นะครับร่วมปลุกเสกมากมายครับคลั่งเลยนะครับ พระเนี่ยปลุกเสกถึง3 วัน 3 คืนนะครับ โดยมีท่าน อาจารย์นองนะครับวัดทรายขาวเป็นเจ้าพิธีใหญ่จริงๆนะครับ สำหรับพระรุ่นนี้น่าใช้มากนะครับ พิธีใหญ่แล้วนะครับ เจตนาในการสร้างนะครับยังนะครับนำเงินเนี่ยนะครับไปสร้างโรงพยาบาลนะครับซื้อ อุปกรณ์ทางการแพทย์นะครับช่วยเหลือผู้คนที่ยากไร้ เจตนาในการสร้างนั้นนะครับเรียกได้ว่าดีมากๆนะครับดีจริงนะครับ เนื้อหามวลสารนะครับเนื้อนวะโลหะเนี่ย นอกจากนะครับจะใส่ทองคำใส่เงินเยอะแล้วนะครับ รุ่นนี้เนี่ยยังได้นะครับ ใส่เหล็กน้ำพีนะครับเข้าไปเป็นส่วนผสม ซึ่งนะครับเหล็กน้ำพีเนี่ย ก็เป็นของทนสิทธิ์นะครับมีดีในตัวอยู่แล้วนะครับไม่ต้องปลุกเสก ก็มีความศักดิ์สิทธิ์นะครับ รุ่นนี้เนี่ยครบเครื่องนะครับ พระดีพิธีใหญ่นะครับเนื้อหามวลสารดีเจตนาการสร้างดีนะครับ แล้วปัจจุบันเนี่ยรุ่นสร้างโรงพยาบาลโคกโพนี้นะครับ รุ่นนี้นะครับ มีบรรจุอยู่ในรายการประกวดพระเครื่องพระบูชาไทยนะครับ ที่สมาคมรองรับนะครับผม นี่นะครับ มีบรรจุอยู่นะครับ ก็เรียกได้ว่าเป็นยอดนิยมของยุคกลางเลยนะครับ สำหรับพระรุ่นนี้ องค์นี้เป็นบล็อกทองคำนะครับก่อนที่ผมจะหยิบออกมา ให้ดูนะครับ บล็อกทองคำเนี่ยหน้าพระเนี่ยจะใหญ่นะครับ จมูกเนี่ยเป็นชมพู่เลยนะครับ ในส่วนของลำตัวพระเนี่ยจะล่ำนะครับแล้วตรงจีวรเนี่ยจะไม่แฟบ หน้าอกเนี่ยนะครับจะมาแบบเต็มระบบนะครับ บัวเนี่ยจะเด้งนะครับ นี่คือเอกลักษณ์ของบล็อกทองคำนะครับ เดี๋ยวผมหยิบออกมาให้ชมนะครับ ชึบ นี่นะครับ ดูไงครับ ล่ำบึก พระองค์นี้นี่มีเสน่ห์มากนะครับมีแบบผิวหน้า แกมๆขึ้นมานะครับแล้วก็พระเนี่ยค่อนข้างที่จะแบบ เข้มขลังนะครับองค์นี้ พระ พิมพ์ใหญ่นะครับจะมีเนื้อเกินที่หน้าผากทุกองค์นะครับ มีหลุมตรงนี้นะครับ ทุกองค์ หูตรงนี้นะครับก็จะมีขีด ดูพระนี่ต้องดูให้พิมพ์ถูกนะครับ พิมพ์ถูกตำหนิได้เนื้อได้นะครับ โค้ดได้ เพราะว่ารุ่นนี้นี่นะครับเก๊เยอะมากนะครับแล้วก็ปัจจุบันนี้ คือเป็นเรียกว่าเป็นพระยอดนิยมยังไงก็ต้องมีเก๊นะครับ สบายใจได้นะครับมีเก๊แน่นอน เรื่องปกตินะครับ บัวนี่เด้งทุกเม็ดนะครับผิวแดงๆจืดๆนะครับองค์นี้ พระหนานะครับเป็นพิมพ์เตารีดเป็นพระหล่อนะครับพระหล่อเนี่ยก็ต้องมีการนะครับ หล่อช่อนะครับ เมื่อตัดช่อเสร็จแล้วนะครับช่าง จะทำการแต่งด้วยหินเจียนะครับ ไม่ว่าจะเป็นแนวตั้งแบบนี้แนวนอนแนวเฉียงนะครับได้หมด ไม่ฟิกนะครับ เมื่อพลิกมาด้านหลังนะครับ โค้ดเถาะมหาพรหมเนื้อนวะนะครับโดยปกติแล้วนี่ก็จะต้องตอก อยู่ตรงด้านล่างนะครับแบบนี้นะครับ มีคำว่าหลวงพ่อทวด วัดช้างให้28 ธันวา 39ตำหนิเบสิกเลยนะครับ มีหลุมที่2 นาฬิกานะครับตรงนี้ มีเส้นขีดขนานพื้นโลก 4-5 เส้นตรงนี้นะครับ และเมื่อบิดเอียงๆมานะครับนี่เราจะเห็น2เส้นนี้คมๆ โค้ดนี่เป็นโค้ดตอกมือนะครับ พระเกชุดแรกเนี่ยนะครับมันจะเป็นโค้ดถอดพิมพ์แต่ว่าตอนหลังๆมาเนี่ยคือ เป็นโค้ด ตอกเหมือนกันนะครับ พระเกมก็วิวัฒนาการไปเรื่อยนะครับ ก็มาดูคลิปผมเนี่ยก็จำเนื้อจำอะไรไปให้ดีนะครับ พระผสมเหล็กน้ำพีเนี่ยก็จะออกเขียวขี้ม้าหน่อยๆนะครับเนื้อ เถาะมหาพรหมจำให้ดีนะครับ จำไม่ได้แคปไปนะครับ28 ธันวา 39วัดช้างให้ หลวงพ่อทวด องค์นี้นี่โค้ดค่อนข้างที่จะตอกได้เป็นระเบียบดีนะครับ จำเนื้อให้ดีนะครับ เส้นเอียง หลุมเล็กๆนะครับ จำเนื้อให้ดี จำเนื้อให้แม่นนะครับ องค์นี้ได้ใหญ่ได้ล่ำนะครับ หาพระดีๆเลี่ยมทอง แขวนนะครับ องค์นี้ก็ไม่ผิดหวังอีกหนึ่งองค์นะครับ ผิวนี่คลาสสิกมากนะครับมี เนื้อผิวกระแสหน้าขึ้นลายๆแดงๆนะครับพระแบบ เข้มขลังมาก เนื้อมันมากนะครับองค์นี้ หลุมตรงนี้นะครับริ้วจีวร หน้าอกตันๆนะครับ แขนล่ำๆดูหน้านะครับ ปากเป็นกระจับนะครับ หน้าใหญ่แขนใหญ่เนื้อเกินที่หน้าผาก ตานะครับ ตรงหูมีขีดอย่างนี้นะครับนี่ ปื๊ดมีกระแสหน้าขึ้นลายๆนะครับ องค์นี้ดูง่ายนะครับดูง่ายสบายตานะครับ เอาไปประกวดได้เลยนะครับผมขอแบบ ใครเช่าพระผมเนี่ยผมอยากให้ไปประกวดนะครับแต่ว่า ผมต้องของานใหญ่ๆนะครับงานสัมภาษณ์ศูนย์ราชการพันทิป อันนี้ผมชอบเลยนะครับ เอาไปเช็คได้เต็มที่เลยนะครับผม ขอให้ส่งประกวดไปเลยนะครับกรรมการดูทีนึงตัดสินกัน 4-5 คนอย่างเงี้ยนะครับ อย่างเงี้ยผมสบายใจนะครับแต่ถ้าไปออกบัตรพระแท้พระเก๊500 700อะไรเนี่ยผมไม่โอเคนะครับเพราะว่าสายตรงไม่ได้ดูนะครับ ใครนะครับผมถามหน่อยนะครับว่าไอ้ที่ออกบัตรพระแท้500 700เนี่ย มันดูกันกี่คนนะครับแล้วมันจะดูได้ทุกหลวงพ่อเลยนะครับมันเก่งขนาดนั้นเลยครับ มันไม่เป็นไปไม่ได้นะครับผมเพราะฉะนั้นนะครับการส่งประกวด ดีสุดนะครับ กรรมการแต่ละโต๊ะมีความเชี่ยวชาญนะครับสูงมากนะครับ ต้องให้สายตรงดูนะครับ เนี่ยถ้าไปอย่างเงี้ยผมสบายใจนะครับงานใหญ่ๆแต่ถ้าแบบ ไอ้บัตรพระแท้หรือว่า เซียนอะไรเนี่ยโหผมกลัวนะครับ กลัวคือกลัวมันมั่วนะครับ อันนี้บอกตามตรงนะครับ นี่ไงครับล่ำปึก เลี่ยมทองใช้นะครับ แต่ตอนนี้ทองแพงนะครับ เลี่ยมเงินเลี่ยมพลาสติกใช้ก่อนได้นะครับหรือว่าจะเก็บสะสม ก็ได้นะครับเอามาส่องกลางคืนให้ชื่นใจนะครับ แต่มีพระดีๆอย่างนี้ต้องแฝงนะครับ แนะนำเลยนะครับ เพราะว่าพระพิธีใหญ่นะครับ เนื้อหาดีด้วย ก็สำหรับองค์นี้นะครับพร้อมกล่องเดิมนะครับผมเปิดราคานะครับไว้ที่ นะครับผม 24,500 บาทนะครับสนใจก็โทรนะครับผม 0988 นะครับ 541 366 เช่นนะครับรับประกันแท้ ให้ตลอดชีพนะครับผม นี่นะครับ แล้วก็มีพระเครื่องนะครับในช่องอีกมากมายเลยนะครับเชิญเพื่อนๆพี่ๆนะครับเข้าไป รับชมนะครับพระเครื่องในช่องกันได้นะครับแล้วก็อย่าลืมนะครับกดไลค์นะครับกดแชร์นะครับเพื่อเป็นกำลังใจผมด้วยนะครับ สิ่งที่สำคัญที่สุดเลยนะครับผม อย่าลืมกดกระดิ่งนะครับแล้วก็กดติดตามนะครับ เพื่อมีคลิปใหม่ๆนะครับจะได้แจ้งเตือน ให้เพื่อนๆพี่ๆนะครับ ได้รับชมกันนะครับผม สำหรับคลิปนี้นะครับผมก็ต้อง ขออนุญาตนะครับจบลงเพียงเท่านี้นะครับผม สวัสดีเพื่อนๆพี่ๆทุกท่านนะครับผมสวัสดีครับ